ไม่ได้น้ำเปล่าโอ้ยอย่างงั้นดิ กินไหมน้ำเปล่า น้ำเปล่ากินไม่ได้กินไม่ได้
ทำไมกินไม่ได้น้ำเปล่า
กินไม่ได้
ยังคุณเคียดัง
กินได้อยู่กินได้อยู่
มันก็คงเถียงนี่ว่าทำไมกินไม่ได้ ไม่อยากจะกินได้ว่ะเถียงตั้งโดนล่ะ
น้ำเปล่าของคนหมากินไม่ได้นะ
มันอยู่ในขวดหนูกินไม่ได้
เอากินดูดิกินได้ไหม เถียงไม่หยุด เท เอาใหม่ดิเท เท กินเป็นไหม หกนะหกนี่โดนดุทั้งคู่เลยนะ
โอ้โหเก่งเลย อ้าวพ่อหนูเยี่ยวราดแล้ว
บอกแค่มันจะหกไม่ ค่อยๆค่อย
ฉี่ราดพ่อฉี่ราด
ยังไงแซ่บป่ะกินยังจะได้กินน้ำ เฮ็ดทำปากขึ้นสูงไหม อย่างเงี้ย เอาปากขึ้นไม่ได้เอาตัวขึ้นเฮ้ย
คอยทาหน้าทานี่
มองไม่เห็นนะมันก็เทหกใส่พ่ออีกเลย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เออ นั่นนะ เฮ้ย พอแล้วเปียก ไปหนูไปหาแม่เลยอ่ะ เดี๋ยว ไปเอานู่นน่ะ เย็นเนี่ยมันเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะไปเช็ดตัวแล้ว เอ้า
เมื่อคุณจะนอนแต่พลังงานยังเหลือ เอ้าจัดมาลูกไป ตั้งท้ายพร้อม บึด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 จำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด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  เขินเหรอลูกจัดไปแม่ดูหนูอยู่แม่เชียร์อยู่ พร้อมไม่พร้อม หมอนมีพร้อมไม่พร้อม3 4อ่ะบึดจำบึดอ่ะบึดจำบึดบึดบึด ถ้ายังไม่ลงหรอก พร้อมไม่พร้อม3ยังบอกพร้อมจ้า เอามาแม่ช่วย โอ้ยจะไป พร้อม3 3 4อ้าวบึดบึดจำบึดยังไม่บึดครับอ๋ออีกจักหน่อยนะ3 4 5 4 3 2 สตาร์ทรัว ยังบ่ได้จ้ะ เขินกล่องครับ อ่ะแม่ช่วย เอ้ยจัดไปเอ้ย3 4อ่ะบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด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 จำบึดอ่ะบึดจำบึด สุดยอดแล้วครับ ต้นข้าวนี่บ่มีไผเทียบแล้วครับ3 4ฮึบ ชำข้าคือเจ้าหมอนหมีเจ้าแห่งหมอนหมี หมาป่าคำราม อย่าลืมนะครับ มักม่วนมักข่อย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับ แล้วมาพ้อกันบึดจำบึดใหม่เด้ครับ เอาไอชา ตึ๊บตึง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